Top 5 เรื่องเร่งด่วนสำหรับผู้นำด้าน HR ในปี 2024 โดย Gartner Gartner ได้ทำการสำรวจสอบถามผู้นำด้าน HR จาก 500 บริษัทใน 40 ประเทศทั่วโลกพบว่ามีปัจจัยท้าทายด้านการบริหารคนในปี 2024 จากปัจจัย 4 เรื่องคือ 1. ความสัมพันธ์ระหว่างนายจ้างลูกจ้าง 2. การขาดแคลนคนที่มีทักษะ 3. ผลกระทบ AI 4. แรงกดดันด้านการเพิ่มประสิทธิภาพ การทำการสรุปประเด็นที่เร่งด่วน ที่ต้องจัดการด้านการบริหารคนในปี 2024 ดังนี้ 1. Leader and Manager Development 75%ของ HR บอกว่างานของ Manager มากขึ้น 73%ของ HR บอกว่า Manager บริหารการเปลี่ยนแปลงไม่ได้ 2. Organizational Culture 41% ของ HR บอกว่าพนักงานชอบทำงานไฮบริด 47%ของ HR บอกว่าไม่รู้จะเปลี่ยน culture อย่างไร 3. HR Technology 56%ของ HR บอกว่า HR Tech ไม่เหมาะกับสภาวะปัจจุบันแล้ว 4. Change Management 77%ของ HR บอกว่าพนักงานเหนื่อยล้า 82%ของ HR บอกว่า Manager บริหารการเปลี่ยนแปลงไม่ได้ 5. Career Management and Internal Mobility 89%ของ HR บอกว่า Career Path ไม่ชัดเจน คุณเป็นหนึ่งคนที่มีปัญหาแบบนี้ไหม เราช่วยคิดหาทางออกได้ครับติดต่อเรามานะครับเราพร้อมช่วยคุณ